สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็สิเอาเด่นล่างสูตรที่ 2 ครับ <coughs> สูตร 2 สูตรที่ 1 ลงไปแล้วเมื่อวานนี้ อันนี้มาเบิ่งสูตร 2 ครับ สูตรที่ 2 นี่ก็ใส่สามตัวครั้งที่ 1 ครับ คือคอ 1 ก็ใส่หลักหน่วยคือกันครับ กับสูตรที่ 1 ใส่หลักหน่วย บวก 9 คงที่ครับ บวก 9 คงที่ บวกกันได้เท่าใดก็เดินแต้มสามแต้มครับ สามแต้ม แม่นบ่ครับ บ่แม่น แต่เก่ามันสามแต้มครับ แต่ผมไปเปลี่ยนสูตรเป็นสี่แต้ม ผมเปลี่ยนสูตรงวดว่างหั้นล่ะครับ ผมเปลี่ยนให้มันเป็นสี่แต้ม แม่นล่ะครับ เดินแต้มสี่แต้ม ก็สิเป็นเด่นครับ เข้าล่าง ก่อนไปเบิ่งสูตรครับ ก็ฝากคำเตือนครับ คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณหาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นครับ ก็ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการกดติดตาม สำหรับ FC ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับ กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ มาเบิ่งสูตรกันเลยครับบาดนี้ ก็บ่ได้บวกหลายครับ บวกแค่นี้แหละครับ ใส่หลักหน่วยครับ ครั้งที่ 1 8 บวก 9 ได้ 17 ครับ ออก 7 7 เดินแต้ม 890 อันนี้เป็นเด่นครับ ผลออก 7890 ผลออก ออกที่ 89 ครับ 89 มาถึง 9 ถึง 8 ครับ งวดต่อไปครับ หน่วยบวก 9 คงที่ ก็ได้ 9 ครับ 0 บวก 9 ได้ 9 9 เดินแต้ม 0 1 2 ผลออกออกที่ 61 ครับ สองตัวล่าง เข้าตัวใดครับ เข้า 1 ครับ งวดต่อไปครับ หน่วยบวก 9 หน่วยคือ 9 บวก 9 คงที่ ก็จะได้ 18 ครับ 8 เดินแต้ม 9 0 1 งวดต่อไปสองตัวล่างออกที่ 09 ครับ 09 มาสองตัวอีกแล้วครับ 0 กับ 9 งวดต่อไปครับ หลักหน่วยคือ 3 บวก 9 คงที่ ได้ 12 ครับ เอา 2 เดินแต้ม 3 4 5 งวดต่อไปสองตัวล่างออกที่ 43 ครับ มาสองตัวอีกแล้วครับ งวดต่อไปครับ หน่วยคือ 6 บวก 9 คงที่ ก็จะได้ 15 ครับ 6 บวก 9 ได้ 15 5 6 7 8 งวดต่อไปสองตัวล่างออกที่ 79 ครับ เข้าตัวใดครับ เข้า 7 ครับ งวดต่อไปครับ หน่วยครั้งที่ 1 คือ 5 บวก 9 คงที่ ก็จะได้ 14 4 เดินแต้ม 5 6 7 สองตัวล่างมาที่ 78 ครับ เข้า 7 ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ งวดวันที่ 16 บ่แม่น แม่นบ่ครับ บ่แม่น งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 เดือน 4 2567 หน่วยครั้งที่ 1 คือ 1 ครับ บวก 9 คงที่ ก็จะได้ 0 เดินแต้ม 1 2 3 ครับ สองตัวล่างออกที่ 90 ครับ เนี่ยครับ เข้า 0 วันนี้เมื่องวดวันที่ 16 เดือน 4 ครับ 16 เดือน 4 2567 ครับ หลักหน่วยครั้งที่ 1 คือ 2 ครับ บวก 9 คงที่ 2 บวก 9 ได้ 11 ครับ เอา 1 1 เดินแต้ม 2 3 4 นี่ในสี่ตัวนี่ คันบ่เกิดผิดพลาดหยังมา ก็สิมีอยู่ในตัวหนึ่งครับ บ่หนึ่งตัวก็สองตัวครับ นี่ครับ 1 2 3 4 นี่ บัดนี้ลองเอามาจับคู่กับสูตรแรกครับ นี่ครับ สูตรแรกได้สามตัว สูตรที่สองได้สี่ตัว เอามาจับคู่กันครับ งวดที่แล้วผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับ ที่ได้ 73 กับ 90 นะครับ แต่งวดนี้มันสิเป็นคืองวดที่แล้วบ่ ก็ถ้าเบิ่งกันครับ งวดนี้มันก็บ่ซ้นกันครับ บ่ซ้นกันก็จับคู่ จับคู่ เอา 7 8 9 ดึงมาเลยครับ จับคู่ ก็จะได้ 1 17 18 19 27 28 29 37 38 39 47 48 49 4 3 12 มี 12 ชุดครับ และเลขหลักสิบ งวดนี้มันได้ 3 3 5 6 3 5 6 10 ล่าง 3 5 บ่มีครับ 6 บ่มีครับ นี่ครับ ได้สามชุด ถ้ามาตามนี่ก็มีอยู่นี่แหละครับ นี่สามตัว สามชุดนี่ สามชุดนี่ 37 38 39 เอาตามนี้แหละครับ บ่น้อยบ่หลาย สามชุด คือ 3 38 39 เด่นสุด ก็กลับตัวไว้นำแหน่จักหน่อยครับ กันพลาด งวดวันที่ 16 เดือน 4 2567 แต่บ่มีหยังผิดพลาดในสามชุดนี่แหละครับ เข้าแน่นอนครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ให้พี่น้องมีโชคมีลาภสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ